สาวเปิดเบาะรถจักรยานยนต์แทบช็อก เจอเพื่อนร่วมทางที่ไม่ได้รับเชิญ คอหวยไม่พลาดส่องเลขงูเห่าซุกรถ 2 พฤษภาคม 2568 หวังลุ้นรวยงวดนี้ สาวเปิดเบาะรถจักรยานยนต์แทบช็อก เจอเพื่อนร่วมทางที่ไม่ได้รับเชิญ โชคดีหลบทัน เรียกกู้ภัยช่วยวุ่น แห่ส่องเลขทะเบียนรถ เผยสั่นหมดแล้ว เกิดมาไม่เคยเจอ มีผู้ใช้ Facebook ชื่อเรียกสิทธิ์หนึ่งจ่าได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ขณะที่ตนกำลังขับรถจะไปทำงานแต่ดันเจองูเห่าโผล่ออกมาจากใต้เบาะรถจักรยานยนต์ทำเอาแทบช็อก จนต้องเรียกอาสากู้ภัย และคนที่อยู่แถวนั้นให้เข้ามาช่วยเหลือ นอกจากนี้ยังได้โพสต์อีกว่าตนเกือบโดนงูตัวดังกล่าวฉกเกือบตายแล้ว เราเปิดใต้เบาะแล้ว เจอเพื่อนร่วมทางไม่ได้รับเชิญ ฉกแต่ไม่โดน ฟาดเคราะห์ไป ขวัญเอ่ยขวัญมา สั่นหมดแล้ว หลังจากคลิปดังกล่าวโพสต์ลงไปในโซเชียล มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย รวมถึงถามหาป้ายทะเบียนรถเพื่อนำไปเสี่ยงโชค นางสาวนารี ขอสงวนนามสกุล อายุ 32 ปี หรือ 1 อยู่บ้านเลขที่ 30/1 หมู่ 11 ตำบลเทพนคร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร กล่าวว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา บริเวณถนนเจริญสุข หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ตนขับรถจักรยานยนต์จะไปทำงาน และได้แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ เป็นจังหวะที่ตนจอดรถ และกำลังจะนำหมวกกันน็อกเก็บใส่เข้าไปใต้เบาะรถ โดยตนก็ไม่ได้สังเกตว่ามีอะไรอยู่ข้างใน จนมือไปสัมผัสกับตัวงู จากนั้นงูจึงพุ่งฉกเข้าหาตน แต่โชคดีที่หลบทัน และรีบปิดเบาะรถไว้เหมือนเดิม พร้อมกับเรียกให้คนที่อยู่บริเวณดังกล่าว และกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ โดยอาสาสมัครกู้ภัย ใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมง จึงจะสามารถจับงูตัวดังกล่าวออกมาได้ เนื่องจากงูเลื้อยหลบเข้าไปในห้องเครื่องและกระบังโซ่ ทั้งนี้นางสาวนารียังให้ข้อมูลอีกว่า เป็นรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อฮอนด้าเวฟ 125 สีดำแดง ป้ายทะเบียน 1 กท 1261 กำแพงเพชร ที่ผ่านมาตนขับรถไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ จากนี้ไปตนก็จะลองเสี่ยงโชค ป้ายทะเบียนรถดูเพื่อจะมีโชคบ้าง และหากใครจะนำไปเสี่ยงโชค ตนก็ไม่ว่า